ข้อ 46 แม่น้ำสายใดที่ไหลผ่านไทย ลาว เขมร และเวียดนาม ข้อ 1 แม่น้ำสาละวิน ข้อ 2 แม่น้ำแดง ข้อ 3 แม่น้ำโขง ข้อ 4 แม่น้ำฮวงโห เขาถามถูกไหมว่าแม่น้ำสายใดที่ไหลผ่าน 3 ประเทศเลยคือไทย ลาว เขมร และเอ้ยขอโทษทีค่ะ 4 ประเทศด้วย รวมเวียดนามด้วย แสดงว่าแม่น้ำนี้จะต้องเป็นแม่น้ำที่ยาว และมีความสำคัญมากในเขตของเอเชียตะวันตก เอ้ยขอโทษ เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ หรือว่าในเขตของประเทศไทยนั่นเอง แม่น้ำอะไรเอ่ยที่มีความสำคัญในไทย ลาว เขมร และเวียดนาม เดาซิเดาซิใช่น้องหลายคนตอบถูกเลย แค่พูดไทยลาวน้องก็รู้แล้วถูกไหมว่าแม่น้ำที่สำคัญระหว่างไทยกับลาวคือแม่น้ำโขง ซึ่งแม่น้ำโขงเนี่ยมีต้นกำเนิดที่ประเทศอะไรให้ทาย ไม่ใช่อยู่ในประเทศ 4 ประเทศนี้ด้วย แม่น้ำโขงเนี่ยถือกำเนิดตั้งแต่ที่ประเทศจีนแล้วนะ กำเนิดที่ที่ราบสูงทิเบตน้องเคยได้ยินถูกไหมทิเบตเนี่ยคือเป็นที่ราบสูงมากๆที่มีเป็นเขตการปกครองตัวเองที่อยู่ในจีน ปรากฏว่าพอไหลจากจีนปุ๊บก็ไหลผ่านหลายประเทศเลย รวมทั้งพม่า ลาว ไทย กัมพูชา รวมถึงเวียดนามด้วย ถ้าน้องนับความยาวของแม่น้ำที่ไหลผ่านเนี่ยเขากะประมาณว่ามันน่าจะมีความยาวประมาณ 4,350 กิโลเมตร ซึ่ง ความยาวของแม่น้ำอันเนี้ยเขาถือว่าเป็นแม่น้ำที่ยาวที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เพราะฉะนั้นนะข้อนี้เขาถามว่าแม่น้ำสายใดที่ไหลผ่านทั้งไทยลาวเขมรเวียดนาม พอพูดอย่างนี้ปุ๊บน้องก็พยายามนึกนะถ้านึกอะไรไม่ออกเอ๊ะไทยลาวควรจะมีแม่น้ำอะไรแม่น้ำอะไรเอ่ยยาวๆที่จะไหลผ่านได้ทั้งหลายประเทศขนาดนี้ก็คือต้องเป็นแม่น้ำโขงนั่นเองถูกปะถ้าแม่น้ำสาละวินเป็นแม่น้ำที่มีความสำคัญในประเทศอะไรนะ พม่าถูกปะแต่ถ้าแม่น้ำแดงกับแม่น้ำฮวงโหเนี่ยสำคัญในประเทศจีนเพราะฉะนั้น สรุปนะ4ข้อแม่น้ำสายใดที่มีความสำคัญก็ต้องตอบแม่น้ำโขงคือข้อ3แต่ถ้าเกิดข้อ1สาละวินคือแม่น้ำที่สำคัญของพม่าแต่ถ้าแม่น้ำแดงกับแม่น้ำฮวงหัวคือสำคัญในจีนนั่นเองใช่ข้อที่ตอบ3นะคะ